สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการจองรายวิชาเรียน เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ งั้นมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกให้เข้าไปที่เว็บมหาวิทยาลัยนะครับ เข้าตามพี่เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู บี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช อ่า แล้วก็เข้าคลิกเข้าสู่ระบบครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่าง จะเจอระบบจองวิชาเรียนออนไลน์ คลิกเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเข้าสู่ระบบครับ จะเห็นช่องแรก คือรหัสนักศึกษา ให้ใส่รหัสนักศึกษา สิบเอ็ด หลัก ที่เป็นรหัสประจำตัวของน้องๆนะครับ ในที่นี้พี่จะสาธิตของพี่ นี่ครับ ส่วนช่องรหัสผ่าน คือหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ แต่น้องๆสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ในระบบนะ ในที่นี้พี่ก็จะใช้ของพี่เหมือนกัน กดเข้าไปครับ อ่า พอเข้ามาแล้ว ให้น้องๆ เข้าไปดู เข้าไปอ่านคู่มือการจองรายวิชาผ่านเว็บนะครับ เพื่อศึกษาวิธีการจองรายวิชาเรียนออนไลน์ ทำความเข้าใจก่อนนะครับ น้องๆพอสคลิปพี่ไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาดูทีหลัง ส่วนตอนนี้พี่จะสอนการจองวิธีการจองเลยนะครับ ขั้นแรกให้เข้าไปที่ข้อมูลการจองรายวิชา เพื่อดูรายวิชาที่ระบบให้จอง ที่ระบบจองให้ ดูวันเวลาที่สอน และวันเวลาที่สอบ ให้เขียนไว้หรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ขั้นต่อไปให้คลิกเข้าไปที่จองรายวิชา จะมีสี่ช่องทางให้น้องๆค้นหา ช่องทางแรกค้นหาจากรหัสวิชา ช่องทางที่สองค้นหาจากชื่อวิชา ช่องทางที่สามค้นหาจากอาจารย์ผู้สอน และช่องทางที่สี่ค้นหาจากวันเวลาที่เรียนนะครับ น้องๆสามารถค้นหาวิชาที่อยากเรียนได้ที่หนังสือหลักสูตรหมวดวิชาศึกษาทั่วไป สมมุติพี่อยากจะลงวิชาภาษาอังกฤษ ในที่นี้พี่จะค้นหาจากรหัสวิชา เพราะพี่คิดว่ามันง่ายและแม่นยำนะครับ ค้นหาครับ พอเข้ามาแล้ว ให้เลือก section ที่ต้องการลงเลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม วิชาที่เราจะจองวันเวลาที่เรียนและสอบ ต้องห้ามตรงกับที่ระบบจองไว้ให้ก่อนหน้านี้ เพราะจะทำให้น้องๆจองไม่ได้ สมมุติพี่เลือกได้แล้วนะครับ พี่เลือก section หก น้องๆก็จะเจอรายละเอียดวิชาต่างๆ รายละเอียดต่างๆของวิชานี้นะครับ จะเห็นกลุ่มวิชาภาษาน้องๆไม่ต้องไปคลิกเลือกนะครับ เพราะระบบจะเลือกไว้ให้แล้ว ก็กดจองรายวิชาครับ พอกดจองรายวิชาแล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมา ให้กดตกลงได้เลย แล้วคราวนี้น้องๆสามารถเช็ควิชาที่น้องเลือกไว้ที่ข้อมูลการจองรายวิชา อ่า หน้านี้จะเป็นข้อมูลการจองรายวิชาที่น้องๆจองนะครับ พอถึงวันจริงมันจะมีข้อมูลต่างๆ ที่น้องๆจองไว้ น้องๆก็เช็คให้ดีก่อนนะครับ ว่าน้องๆจองถูกไหมอะไรยังไง ถ้าน้องๆมั่นใจแล้ว ให้กดยืนยันการจองรายวิชา แต่ที่สำคัญนะครับ น้องๆต้องเช็คให้ละเอียด เพราะว่าถ้ากดยืนยันการจองรายวิชาแล้ว น้องๆไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ พอกดแล้วเราสามารถเราก็กดที่พิมพ์ใบแจ้งชำระค่าเทอมเลยนะครับ เพื่อนำไปชำระค่าเทอม ในที่นี้พี่จะแสดงตัวอย่างใบชำระค่าเทอมของพี่ให้ดู ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะมีกลุ่มวิชา มีชื่อวิชา มีผู้สอน มีเวลาห้องเรียนนะครับ เลื่อนลงมาจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ น้องๆสามารถนำไปชำระได้ที่กองคลังนะครับของมหาวิทยาลัยหรือธนาคารที่ขึ้นอยู่ที่ขึ้นรายชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าน้องๆมีคำถามอะไรให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอจบการสาธิตไว้แค่นี้ ขอบคุณครับ